ถ้าได้ส่องดูแล้วก็เปรียบเทียบ
อ่า เนี่ยคนต้องส่องนะ
อ่า
อย่าอย่าเอาเอาเหอะว่าพอได้เห็นแล้วก็จะเข้าใจ
พอได้เห็นแล้วนะคะแม้แม้ว่าจะเป็นรอยย่นที่หน้าผากรอยเสี้ยนรอยตำหนินะคะเนื้ออัปปาก้ากับเนื้อทองเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ดูกันนะคะนี่ดิฉันบังเอิญส่องเพชรมาเยอะก็เลยส่องพระเป็นนะคะ
นี่พอเข้าใจมาบล็อกเดียวกัน
ค่ะพอเข้าใจแต่มันก็มีคนสงสัยหลายเรื่องนะคะว่า เขาบอกว่าทำ
สงสัยไม่ใช่เรื่องแปลก
เออใช่โดยเฉพาะคนทั่วไปที่อยากมีโอกาสได้ครอบครองพระแท้สักครั้งหนึ่งแต่สงสัยว่าทำไมพระแท้ๆพระพุทธคุณแบบนี้ถึงไปอยู่ในมือของคนแบบต้องคนรวยอ่ะคนมีเงินหลักล้านอ่ะคนจนไม่มีสิทธิ์เหรอคะ
ครับ คือคือคือ คือพระมีจำนวนจำกัดสร้างไว้จำกัด
ค่ะ
เนี่ยพอสร้างน้อยอ่ะก็มีคนต้องการหลายคน เวลาเปลี่ยนมือมูลค่าก็จะเพิ่ม มันเป็นทรัพย์สินวัตถุมงคลที่เป็นสิริมงคลและสะสมแล้วมีมูลค่าเพิ่มด้วย
อืม
คือมันเป็น ใครมีองค์หนึ่งเป็นความภาคภูมิใจว่ารุ่นนี้เรามีเฮ้ยเรามีสวยกว่านายนะ
อ่า
อ่าและอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยเหรียญทองเป็นเหรียญทองคำด้วย
อ่า
ก็ยิ่งมีราคาสูงกว่าเนื้ออัปปาก้าถูกไหม
ค่ะใช่
พอพอออกมาแล้วพอดูกันแท้แล้วเนี่ยใครก็อยากได้เป็นเจ้าของ
ค่ะ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาแล้วทำไมถึงมีราคาเพราะว่าพวกเราอ่ะพอเจอจากชาวบ้านเราก็ไปขอเช่า แล้วเราเช่ามาสมมติ หนึ่งพัน จะเปลี่ยนมือไปก็พันห้าสองพันสามพันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
ว่าเราเจอใหม่เราก็ซื้ออีกอ้าวเจ้าหนูก็ซื้อไป สามพัน เราก็มาซื้อใหม่ สองพันห้าร้อย ก็ขาย สามพัน อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
คือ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 มันไม่ได้มีอะไรแปลกแล้วก็เป็นอย่างนี้มาจนปัจจุบัน
แต่คือตรงเนี้ยนะคือชาวบ้านเขาก็สงสัยไงว่าอย่างเงี้ยเวลาเราไปเจอพระแท้อยู่ในมือชาวบ้านใช่ไหมแล้วก็รับมาอ่ะพันหนึ่งสองพันแต่ทำไมพอแบบพอได้รับการพิสูจน์ออกใบเซอร์เป็นพระแท้เนี่ยมันขึ้นเป็นหลักแสนหลักล้านทันทีเลยอะคะ
ครับ ครับ คือคืออย่างนี้ พระเนี่ยมีมาตรฐานหมดนะ
อืม
อย่าไปเข้าใจว่าเฮ้ยของกูพอไปให้เซียนดูแล้วเก๋ไม่ใช่
อ๋อ
แท้นะต้องแท้หมดทั่วโลกเลยไปให้ใครดูก็แท้ นะแล้วมีราคามีมูลค่าตามหลักสากลที่เล่น
อืม
นะบางคนนะมาเนี่ยผมเจอบ่อยไม่ยอมรับ ว่าเป็นพระไม่ดี
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเป็นพระดีผมอยากจะให้ของเขาดีจะตายเราจะได้เช่าเขา
ค่ะ
เพราะว่าเราออกบัตรไปแล้วเนี่ยเราขอซื้อแทบทุกองค์
ค่ะ
ล่าสุดขอเช่าเขาก็ไม่ขาย
อืม
ถ้าให้ผมประเมินราคานะทุกองค์ผมประเมินนะผมยินดีเช่าตามที่ผมประเมินทุกองค์
อืม
เพราะฉะนั้นพระคุณมาเนี่ย นะเป็นทางเลือกเท่านั้นนะไม่ได้ผูกมัดไม่ได้บังคับให้มา ถ้ามาเราต้องเชื่อเราว่า พระเนี่ยมันตามหลักสากลมีรูปแบบมีพิมพ์มีเนื้อ
อืม
ทุกอย่างถ้าไม่มีรูปแบบไม่มีประวัติหรือไม่มีพิมพ์ผมบอกไม่ได้ผมก็ไม่เอาเงินคุณ
อืม
ผมคืนเงินเลยนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่มีข้อมูลออกบัตรให้
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยมาเนี่ยเป็นพระใหม่อ่ะ องค์ละสองร้อยองค์ละร้อยเป็นพระแท้หมดนะ
อืม ค่ะ
แล้วมาซื้อใบเซอร์องค์หนึ่งเนี่ย หกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะเราบอกมันไม่คุ้มพระคุณแท้หมดแหละไม่ต้องออกใบหรอก
ค่ะ
เพราะพระ เขาก็อยากออกให้เป็นใบรับรอง
คือยืนยันว่าสมมุติว่าชาวบ้านเนี่ยที่ดูเราอยู่เนี่ยแล้วก็มีพระเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเนื้อทองคำเหมือนอย่างนี้ทุกเนื้อทุกอย่างเนี่ย
อ่าถ้าเหมือนอย่างนี้มาได้ตังค์เลย
ถ้ามาเนี่ยนะคะ
ได้ตังค์เลย
ได้ได้ห้าล้านสิบล้านก็ให้เหรอคะ
ได้เลยได้เลยเพราะว่าบอยก็ประกาศรับซื้ออยู่แล้วห้าล้าน
อืม
หามาขายเขาสิ
ค่ะ แต่
ถ้าบอกเกก็เอาไปขายเขา
แต่ก็ต้องให้เซียนเนี่ยเป็นคนรับประกันใช่ไหมคะประชาชนทั่วไปรับประกันได้ไหม
ตอนนี้ ประชาชนทั่วไปอยู่ที่ความพอใจพระเนี่ย
อืม
ถ้าดูชอบบางทีก็ซื้อกันเอง
อืม
เขามีซื้อขายกัน
อืม
คือไม่ในวงการพระเนี่ย
ค่ะ
มีการเช่าแลกเปลี่ยนกันวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะหลวงปู่ทวด
ค่ะ
นี่เราพูดองค์รวมเลยเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ความมั่นใจทำไงก็ต้องหาสถานที่ที่มีความมาตรฐาน
ค่ะ
ที่ออกรับรองของพระทุกองค์เนี่ย
อืม
เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นนักสะสม แล้วก็เราเป็นที่ได้รับมรดกตกทอดมาเขาก็อยากรู้ว่าพระเขาแท้ไหม
อืม
นะเพราะเราอะอยากให้คนสะสมเนี่ยไปในไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตามหลักสากลนิยมนะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาแท้ที่ผมนะแท้ต้องแท้ทุกที่
อืม อืม
ไปที่ไหนก็แท้ขายได้หมดไม่ต้องกลัว
ค่ะ
นะถ้าใครอยากจะปล่อยพระเนี่ยอยากจะรู้ว่าแท้ไหมมาที่ผมเนี่ยถ้าเป็นพระแท้ก็ได้ตังค์กลับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยืนยันอย่างนี้นะคะ
แล้ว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 ไม่ต้องรับรองพวกผมด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องรับรองเอาตังค์ไปใช้ได้เลย
ค่ะ
เออ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าความดราม่าพูดตรงๆเนี่ยนะคะก็ทำให้มันเหมือนกับว่าทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นขึ้นไปอีกอย่างที่ตอน
ครับครับ
เฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะคะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยจากที่บอกว่าคุณบอยเนี่ยให้ห้าล้านตอนนี้เหมือนกับว่าคุณคุณพยับเนี่ยก็ให้เป็นหกล้านคุณบอยบอกว่าขอสิบสองล้านมันเหมือนว่าพอมีการรับประกันและออกสื่อแบบนี้มันเซียนพระก็ปั่นราคากันเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ปั่นนะเพราะว่าเหรียญเนี้ยตอนนี้เจ้าของเองอ่ะ ไม่ได้อยากขายเลยนะ
คุณคุณเด่นเนี่ยไม่ได้อยากขายเลยเหรอคะ
คุณเด่นเนี่ยเออแกแกเก็บไว้เนี่ยแกดูแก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 ชอบ
อ๋อ อ่า
แกเป็นนักสะสมคนหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วแกก็ชอบไม่ได้อยู่ที่ราคาก็อยู่ที่พระเนี่ยมันหายากพระองค์เนี่ยออกมาเนี่ย ซึ่งไม่มีเลย แล้วทำไมตัดสินใจซื้อกันได้เพราะว่าองค์ประกอบของเหรียญดั้งเดิมมีอยู่ แล้วก็ดูที่เนื้อหาดูว่าถูกถอดพิมพ์มาไหม ที่ผมบอกนะทุกอย่างที่เมื่อกี้ให้คุณตาส่องเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดพระเหรียญปั๊มมาใหม่เนี่ยจะมีการบวมแล้วก็มีละอองมีผดมีไฟซึ่งคนเล่นเหรียญเนี่ยจะถือมาก
ค่ะ อืม
ถ้ามีพวกนี้เขาก็จะไม่ซื้อ
ค่ะ
แล้วซึ่งพิจารณาจากด้านหน้าด้านหลัง นะบล็อกตัวเดียวกันนะตัวตัดก็ตรงกันเพราะฉะนั้นเป็นการพิจารณาเชื่อว่าเป็นพระแท้จึงจ่ายเงินไง
อืมอืม
นะแล้วคนที่ซื้อไปเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเลยไม่ได้เอาเงินใครมาซื้อเงินเขานะ
ค่ะใช่ใช่
ไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขาเลยเพราะว่าตอนนี้มันจบแล้ว
<laughs> เข้าใจ ค่ะ
แล้วผมดูเหรียญแล้วแล้วมาเมื่อวานเนี่ยที่ที่คุณเด่นมาเองเลย
ค่ะ อ๋อ
ต้องการมาออกใบรับรองจากผม
นี่ค่ะเหรียญนี้นะเนี่ยเหรียญนี้
อ่าผมก็รับรองให้เขาแล้วนะ
ค่ะค่ะ
แล้วเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีคนขอเช่าเขา
ค่ะ
ผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เขาก็ยังไม่ปล่อยเลย
อืม
แล้วเขาเขาเช่ามาเขาไม่ได้ซื้อห้าล้าน คุณบอยซื้อห้าล้านจะขายคุณเด่นเท่าไหร่
คุณอ่ะ นั่นน่ะสิเออ
เด่นซื้อไปแปดล้านเหรียญเนี้ย
แปดล้านอ่าเหรียญนี้แปดล้าน
เออแล้วไม่ใช่มาปั่นราคาเพื่อเพื่อไปขายสิบล้านสิบห้าล้านอะไรเขามันยังไม่ได้ขาย
ค่ะ แล้วก็มีนี่นะคะนี่คือนี่นี่รับรองนะคะรับรองนะคะแล้วก็เมื่อ
อ่ารับรองให้เขา นะ เป็นเป็นการการอ่าสแกน
อ่าอ่าสแกนดูสแกนดูนะนี่รับรองนี่นะมีการสแกนแบบนี้นะเดี๋ยวต้าสแกนให้ดูนะสแกนแล้วนะคะ
อ่า อ่า
สแกน
มาตรฐานแล้วนะฮะมีฮอลโลแกรมการโฮโลแกรมการปลอมแล้วก็มีคิว
นี่ อ๋อ
อาร์ Code บอกเลยว่าคุณเด่นเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวก่อนสแกนเดี๋ยวยังไม่ขึ้นอ่าโอเคนะคะ
อ่าเนี่ยคุณก็สแกน
นี่ก็คือว่าสแกนปุ๊บเนี่ยจะบอกประวัติเลยที่มาที่ไปเจ้าของคือใครใช่ไหม
อ่าเนี่ยบอกลงไปหมด
รหัสตรวจสอบพระหมดเลย
พระอะไรลองอ่านดิอ่า
เป็นเหรียญยอดนิยมหลวงปู่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เลื่อนสมณศักดิ์ไม่ผ่าปากเนื้อทองคำปี สองพันห้าร้อยแปด ปัตตานีแล้วก็มีชื่อผู้ครอบครองแล้วก็มีภาพด้วยเรียบร้อยแบบนี้อืม
อ่าครับหน้าหลังอ่า
ค่ะโอ้
มาตรฐานแล้ว
ค่ะอ่ะสำหรับคุณที่ยังสงสัยอยู่นะคะก็ลองเอาไปให้
<laughs> ได้
ลองไปให้ตรวจสอบได้ด้วยนะคะก็มีหลายๆที่นะคะแต่ของเรานี่คืออยู่ที่เซ็นทรัลใช่ไหมเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะด้วยนะคะดราม่าครั้งนี้ถามพี่ป๋องว่าจบแล้วยังจบแล้วยังคะ
เชิญท่านแจ้งมานะ ส่วนส่วนตัวผมเนี่ย
เออ
ผมไม่ได้เข้าข้างใครผมดูที่เหรียญเพราะผมไม่ดูเหรียญเนี่ยเป็นของใครพอผมดูผมออกใบเนี่ยมันจบละ
อ่า
เพราะเราก็ดูเป็นเหรียญแท้
อืม ค่ะ
ไม่ได้พิจารณายากทุกเหรียญทุกหลวงพ่อ
ค่ะ
ถ้าคนเป็นเหรียญนะไม่ใช่มา มาออกทีวีหรือมาออกรายการเพื่อให้พระแพงไม่ใช่
อืม
เพราะเจ้าของซื้อเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เดือดร้อนหรือไม่ได้ตื่นเต้น
ค่ะ
แล้วก็ซึ่งเป็นเงินของเขาด้วย
ค่ะ
นะเราพูดกันตรงๆนะเป็นเงินของเขาเขาเขาเอาเงินเขามาซื้อเขาเอาไปเก็บเนี่ยถามว่าคุณดราม่าเขายังไม่ตื่นเต้นเลย
<laughs> ค่ะ
ก็ดราม่าก็ไปตามความคิดแตกต่างได้
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้ามีแท้แท้อย่างเงี้ย เขาก็รับซื้อแล้วถ้าบอกของเขาเก๊ผมยังไม่เห็นอันเก๊มาให้เขาดูเลย
อ่า
ต้องเอาที่อ้าวเก๊แบบนี้อันนี้มาอธิบายมาออกให้เขาดู
ค่ะ อ่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างไปจากนี้นะคะคอมเมนต์ได้เลยค่ะคอมเมนต์ในเนี่ยแหละค่ะในคลิปของรายการเคลียร์ชัดๆตรงนี้ด้วยนะคะ
ได้ ผมผมมาออกรายการนี้ไม่ได้ว่า
ค่ะ
ให้ดราม่านะ
ค่ะ
ผมอยากให้ความรู้ท่านผู้ชม
ค่ะ
และอยากว่าเนี่ยคือความศรัทธาเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยมีมูลค่าราคามาตั้งแต่ดั้งเดิม
ค่ะ
จะเป็นเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด
ค่ะ
ที่ตระกูลคณานุรักษ์สร้างไว้
ค่ะ
เหรียญหลวงปู่ทวดหลังเตารีด
ค่ะ
นะเหรียญอาจารย์ทิม หลังหนังสือนะปั๊มอ่ะปีศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ห้าเหมือนกัน
เออ
ปั๊มโรงแรกนะโรงที่ไหนรู้ไหมที่พระประแดงโรงพี่น้องเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
โรงแรกของประเทศไทย
ค่ะ